ครับสวัสดีครับ พี่เพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ ทุกท่านนะครับที่ติดตามผมเดี๋ยวช่อง YouTube Facebook แล้วก็เพื่อนๆทางไลน์ที่ส่งข้อความดีๆให้กันตลอดนะครับ วันนี้ ผมทำคลิปนี้ช่วงดึกๆของวันที่ 13 เมษายน 2567 นะครับ ผมปุณณันคนเมืองพะเยานะครับ รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมต้อนรับปีใหม่นะครับ ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ที่ได้มาตรฐานและงดงามที่สุดนะครับ องค์นี้ มี คนจองแล้วนะครับ แต่ผ่านทางในหน้าอีกทีนะครับ อยู่ต่างประเทศเลยสงกรานต์จะมาดูพระองค์จริง ถ้าเหมือนองค์นี้ ก็จะเช่านะครับ พี่น้องครับ ถ้าท่านไหนชื่นชอบในพระสมเด็จมีแบบนี้นะครับท่านเก็บไว้หรือว่าส่งรูปส่งไลน์ส่งรูปไม่ว่าเป็น เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเนื้อหามวลสารสีสันแบบนี้นะครับ พิมพ์ทรง ความจริงแล้วพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ไม่ได้ว่ามีเยอะนะครับ มีไม่มากนะครับ ที่ของสมเด็จพระยันโตตำราท่านสร้างมาจะเป็นพระที่งดงามมากนะครับ พุทธศิลป์ที่งดงาม ฝีมือช่างสิบหมู่ช่างหลวงทำมานะครับ ไอ้ตามเส้นว่าแขน ขวาแขนซ้ายไม่เท่ากันยกต่ำยกสูง อันนั้น เขาตั้งกันมาเราก็ไม่รู้นะครับ ทุกคนเกิดไม่ทันแต่ความจริงก็คือความจริงนะครับ พิมพ์ทรงมาตรฐานแล้วได้สัดส่วนทุกมิตินะครับไม่เป็นลำตัวองค์พระตั้งแต่เศียรองค์พระลำตัวองค์พระแขนทั้งสองข้าง จะเหมือนมีชีวิตจริง ๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะกิ่วซ้าย ฐานตัดเฉียงซ้ายเฉียงขวา อันนั้นเขากำหนดมาเราไม่รู้แต่ใครก็เกิดไม่ทัน จริง ๆ แล้วลองใช้ความจริง ตามพุทธศิลป์ของช่างสิบหมู่นะครับและสุดท้ายอยู่ที่ความเก่าถึงยุคใหม่นะครับไม่ใช่ว่าพระที่มีเยอะแยะเป็นกล่องเป็นลังมีคราบเปื้อนแตกอ้า อันนั้นไม่ใช่นะครับทำมาเป็นพระแท้เกจิอาจารย์ปลุกเสกรุ่นหลัง พระสมเด็จผู้จันโตมวลสารท่านจะศักดิ์สิทธิ์นะครับ จะเลือกที่อยู่ จะดูคนที่ครอบครองนะครับ พระองค์นี้รอยยุบย่นย่อท่านดูให้ดีนะครับ นี่คือธรรมชาติพระอายุ เกือบ170 ปีนะครับ นี่คือสัดส่วนความงามของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้จะเปลี่ยนที่อยู่ใหม่เลยสงกรานต์แต่ยังไม่รู้ว่า จะมาเมื่อไหร่นะครับ องค์นี้ ก็มีราคาหลักล้านนะครับ แต่ไม่ใช่ 20 ล้าน 30 ล้านตามเขาว่านะครับ แล้วก็ราคาจับต้องได้นะครับ แต่หลักล้านต้นๆเท่านั้นนะครับ มวลสารเก่าถึงยุคยุบย่นย่อเก่าต้องเก่าลึกถึงข้างในนะครับ พระองค์ไหนที่ว่าพิมพ์ทรงตามเขาว่านะครับ แล้วก็มีรอยเปื้อนเยอะแยะไม่ใช่นะครับ ผมศึกษาอายุมา 60 กว่าปีแล้ว ศึกษาพระสมเด็จมา 40 กว่าปีนะครับ องค์นี้เก็บไว้เช่ามานานแล้ว แต่ตอนนี้มีเจ้าของจอง ถ้ามีแบบนี้ท่านส่งคลิปส่งไลน์มาที่ท่านส่งมาผมไม่ตอบกลับ เรายังไม่เช่า คือให้เป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ สีสันองค์พระความเก่าดูแห้งสากๆ ถ้าส่องแล้วมวลสารจะฝังตัวแน่นอยู่ในองค์พระนะครับ โชคดีปี๋ใหม่ไทยนะครับ ปู่เนียรคนเมืองพะเยานะครับ มีเบอร์คลิปเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ขอบคุณท่านที่ชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีปี๋ใหม่ไทยนะครับ โชคดีทุกท่านครับ ผมปู่เนียรคนเมืองพะเยาครับผม